ก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับ ค่อนข้างจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสหรัฐมากกว่า นะว่าจะดำเนินการอย่างไรนะฮะ คือหากการเจรจาภาษีตอบโต้การค้าระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ย ไม่มีข้อสรุปนะฮะแล้วก็ยึดตามที่ประกาศไว้เดิมคือ 36% เนี่ย อันนี้ก็จะกระทบกับเศรษฐกิจไทยแล้วก็ส่งออกครึ่งปีหลังค่อนข้างรุนแรงนะครับ และมีโอกาสที่อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยจะต่ำลงไปอีกนะฮะซึ่งมีโอกาสที่จะต่ำกว่า 1% ถ้าเก็บที่ 36% นะครับ ทีนี้โอกาสของการที่จะ ยืดเส้นตาย ก็เป็นไปได้นะฮะแต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนนะฮะ ซึ่ง ถ้าข้อสรุปออกมาเนี่ย การปรับลดภาษีมันต่ำกว่า 20% ก็อันนี้ก็น่าจะทำให้ภาคส่งออกของไทยเนี่ยขยายตัวได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าคู่แข่งสำคัญของไทยเนี่ย ในตลาดสหรัฐในสินค้าหลายตัวเนี่ยคือเวียดนาม ซึ่งเวียดนามเนี่ยได้อัตราภาษีที่ระดับ 20% ถูกไหมครับคือถ้าเราต่ำกว่า 20% เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์